คุณกำลังมีปัญหานี้อยู่ไหมครับ เรื่องของการใส่ถุงเท้า การใส่รองเท้าหุ้มส้นแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่าเหงื่อออกชุ่มเยอะ หรือว่าจะเป็นการจะไปจับมือกับใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมือมันเปียกตลอดเวลาเลย หรือว่าพอออกกำลังกายไปแล้วเหงื่อเปียกชุ่มบริเวณรักแร้เนี่ย พวกนี้นะครับจะเป็นอาการของโรคโรคหนึ่ง เรียกว่า hyperhidrosis เหงื่อเนี่ยนะครับผลิตเยอะในบริเวณของต่อมเหงื่อ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีต่อมเหงื่อเยอะตรงบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า แล้วก็รักแร้นั่นเอง ก็เลยทำให้เหงื่ออาจจะออกเยอะตรงบริเวณดังกล่าวนั่นเอง สามารถใช้โปรแกรม Botox เนี่ยเข้ามารักษาได้ ซึ่งเจ้าโปรแกรม Botox เนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์ที่การยับยั้งการหลั่งของสื่อประสาทที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีน เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการบล็อกของเส้นประสาททำให้ไอ้เจ้าต่อมเหงื่อพวกนี้เนี่ยมันถูกสั่งการน้อยลง พอถูกสั่งการน้อยลง มันก็จะทำให้การผลิตเหงื่อเนี่ยมันก็น้อยลงไปโดยปริยายนั่นเอง ใครที่เข้ามาในกลุ่มแวดวงของการฉีดกลุ่มพวกบริเวณลดเหงื่อแล้วเนี่ยเข้าแล้วออกยากมากครับ เพราะว่าเขาจะเข้าใจว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ค่อนข้างดีเลย อีกทั้งผลลัพธ์เนี่ยครับก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ โดยปกติแล้วจะอยู่นานกว่าจุดอื่นๆด้วยซ้ำปกติใบหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 4-6 เดือน อันนี้แล้วแต่เคสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มพวกการลดเหงื่อเนี่ยอาจจะอยู่ได้ถึง 8 เดือนถึงปีหนึ่งเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของเหงื่อออกแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ ใส่ถุงมือไม่มั่นใจเปียกตลอดเลย ใส่ถุงเท้าเท้าชุ่มออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกที่รักแร้แล้วรู้สึกมีกลิ่นตัวไม่มั่นใจลองมาปรึกษาได้นะครับ ไว้พบกันนะครับ
lotteclinic